ค่ะสวัสดีนะคะพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกับช่องแม่มะลิอีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเรา จัดออเดอร์นะคะ พ่อแม่ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะอยากสั่งออเดอร์นะคะ ก็สั่งได้นะคะ วันนี้มีแตงโมนะคะเราจัดช่วงเย็นนะคะ ถ้าพ่อแม่ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะสั่งออเดอร์นะคะ สั่งมาพรุ่งนี้เช้าช่วงเก้าโมงนะคะเราจะจัดให้นะคะ มีแตงโมมี กล้วยมีสับปะรดนะคะ แล้วก็มีแตงมีอ้อยนะคะผลไม้หวานๆนะคะเป็นออเดอร์ของเรานะคะ พ่อแม่ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ ที่อยากสั่งออเดอร์นะคะก็สั่งมาได้นะคะ ช่องแม่มะลินะคะ แม่มะลิเป็นช้างตกงานนะคะพ่อแม่ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ จะสั่งจองออเดอร์ก็สั่งได้นะคะ นี่ค่ะเป็น ID ไลน์ นะคะ ค่ะ ตะกร้าละห้าสิบคะแนนนะคะตะกร้าละห้าสิบคะแนนค่ะ พ่อแม่ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะที่จะสั่งออเดอร์ก็สั่งได้นะคะ ถ้าสั่งเข้ามานะคะพรุ่งนี้เช้าช่วงเก้าโมงนะคะ พรุ่งนี้เช้าช่วงเก้าโมงนะคะเราจะจัดออเดอร์ให้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะถ้าพ่อแม่ เอฟ ซี สั่งมานะคะพรุ่งนี้เช้านะคะเราจะจัดออเดอร์ให้นะคะช่วงเก้าโมงค่ะ ตะกร้าละห้าสิบคะแนนนะคะ นี่ค่ะคือแตงโมนะคะ อาหารการกิน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ